ฟาดสุดแรงฮาน่าทัศนาวลัยเตือนมิจฉาชีพออนไลน์ ใครยังไม่ส่งรีบส่งแม่พูดดีๆแล้ว ไม่ปล่อยผ่านไปง่ายๆฮาน่าทัศนาวลัยฝากถึงมิจฉาชีพในคราบพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใครยังไม่ส่งรีบส่งพูดดีๆแล้วนะ นับเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์ที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้สำหรับกรณีที่นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ฮาน่าทัศนาวลัยจักรพงศ์ออกมาโพสต์ข้อความทวงถามพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เจ้าตัวได้อุดหนุนสินค้าในช่วงเวลาวิกฤตถึงเรื่องการจัดส่งซึ่งใช้เวลายาวนานนับเดือนอีกทั้งเมื่อทวงถามกลับได้คำตอบแบบเลี่ยงๆไปเลี่ยงมาหรือไม่ก็เงียบหายจนส่งผลให้ร้านค้าอื่นๆที่ขายจริงส่งจริงมีผลกระทบตามไปด้วยกระทั่งล่าสุดฮาน่าทัศนาวลัยก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าอีกครั้งผ่านทางอินสตาแกรม @HanaHugo ด้วยการฝากบอกไปถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่เจ้าตัวได้อุดหนุนสินค้าไปก่อนหน้านี้ว่าหากยังไม่ส่งให้รีบส่งเพราะพูดดีๆแล้วก่อนจะจบท้ายด้วยการย้ำเจตนาชัดเจนว่าพร้อมสนับสนุนคนทำมาหากินสุจริตเต็มที่และไม่ขอต้อนรับพวกมิจฉาชีพในคราบพ่อค้าแม่ค้าเด็ดขาดใครยังไม่ส่งรีบส่งส่งของแล้วกรุณาส่ง tracking number มานะจ๊ะใครที่บอกจะโอนเงินคืนพรุ่งนี้โอนคืนตามสัญญามานะจ๊ะแม่พูดดีๆแล้วเนอะใครเจอแบบแม่ลงสตอรี่หัวข้อเตือนภัยแล้วแท็กมาหาแม่นะจ๊ะเขียนมาด้วยว่าสั่งไปเมื่อไหร่ถ้าสั่งเร็วๆนี้ให้เวลาเขาหน่อยนะคะช่วงนี้ส่งของลำบากพื้นที่สีแดงแม่เข้าใจค่ะขอแบบสั่งไปเกือบ 1-2 เดือนแบบที่แม่โดนไม่ได้จริงๆเราค่อยเอาเรื่องเนอะแม่ค้าท่านไหนติดขัดอะไรส่งบอกลูกค้านะคะสถานการณ์นี้ทุกคนพร้อมเข้าใจและให้อภัยคิดทำมาค้าขายสุจริตแม่สนับสนุนเต็มที่ค่ะลงโพสต์ขายเต็มที่ใต้โพสต์นี้ขอที่ขายจริงส่งจริงไม่จกตาแต่ไม่รับพวกมิจฉาชีพในคราบแม่ค้าอย่าหาทำมากันเป็นขบวนการระวังให้ดีนะจ๊ะ #อย่าหาทำ #เราต้องรอดขอขอบคุณ IG ฮาน่าฮิวโก้ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ